ถ้าคุณกำลังมองหา POS ใช้งานง่ายราคาสบายกระเป๋า วันนี้ผมขอมาแนะนำเครื่อง Wongnai POS รุ่นใหม่ 2025 Wongnai POS LITE เรามาดูกันครับว่า Wongnai POS LITE มีข้อดียังไง เจ๋งยังไง เครื่อง Wongnai POS LITE ตัวใหม่เครื่องนี้มากับจอใหญ่สะใจคมชัด ขนาดถึง 15.6 นิ้ว คีย์ออเดอร์ได้อย่างสะดวกสบาย อีกทั้งมากับดีไซน์ที่บางเฉียบ วางตรงไหนก็สวยงาม ไม่เกะกะเคาน์เตอร์ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เครื่อง Wongnai POS LITE ของเราเนี่ยเป็นเครื่อง Wongnai POS ที่มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ที่สุด และก็มีความเร็วที่สุดนะครับ มาพร้อมกับแรม4 จิก ROM 16 จิก ดังนั้นร้านเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับในส่วนของการรับออเดอร์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าร้านหรือ Delivery รับรองว่ารับออเดอร์ไม่สะดุดแน่นอนครับ หลายคนคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเจ้าเครื่อง Wongnai POS LITE เนี่ยราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ เครื่อง Wongnai POS LITE เนี่ยทำเพื่อตอบโจทย์ร้านอาหารที่เพิ่งเปิดใหม่มีงบจำกัด โดยราคาเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเพียง 8,900 บาท ซึ่งถือว่าเป็นเครื่อง Wongnai POS ที่ราคาเริ่มต้นถูกที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับ เรามาดูกันต่อนะครับว่าเจ้าเครื่อง Wongnai POS LITE ราคาสุดคุ้มจะสามารถทำอะไรได้บ้าง บอกได้เลยครับว่า Wongnai POS LITE เนี่ยมีฟีเจอร์ที่ครบเหมือนกับเครื่อง Wongnai POS รุ่นอื่นๆ สามารถรับออเดอร์หน้าร้านหรือออนไลน์ได้อย่างไม่สะดุดเลยครับ เชื่อมต่อ Delivery Line Man รับออเดอร์อัตโนมัติ แสดงผลที่หน้าจอทันที พนักงานไม่ต้องกดรับออเดอร์ให้ซ้ำซ้อน นอกจากนี้นะครับร้านเนี่ยยังสามารถดูรายงานได้อย่างครบถ้วนของทางร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นรายงานยอดขายรายวัน ยอดขายช่วงเวลาที่ขายดี หรือเมนูที่ขายดี ซึ่งส่วนนี้ช่วยให้ร้านบันทึกยอดขายได้อย่างแม่นยำแล้วก็สะดวกมากๆเลยครับยังไม่พอนะครับ เครื่อง Wongnai POS LITE ยังสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมอย่างเครื่อง EDC หรือ Line Pay QR Box ที่จะช่วยให้ร้านเนี่ยหมดห่วงเรื่องการชำระเงิน รวมถึงยังมีฟีเจอร์อีกมากมายเลยนะครับ ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถจัดการร้านได้อย่างมือโปร อย่างเช่น ระบบสมาชิกอย่าง Wongnai POS CRM ระบบสั่งอาหารผ่าน QR Code อย่าง Wongnai POS Order and Pay และ MobileOrder รวมทั้งยังมีฟีเจอร์อีกมากมายนะครับที่จะทำให้ร้านเนี่ยสามารถจัดการได้อย่างมือโปร หากใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ แสดงว่าคุณกำลังสนใจตัวเครื่อง Wongnai POS อยู่แน่ๆ ดังนั้นสามารถคลิกลิงก์ในแคปชั่นเพื่อลงทะเบียนสั่งซื้อกับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยครับ หรือใครที่มีต๊อกต๊อกนะครับก็สามารถสั่งซื้อด้วยตัวเองผ่านต๊อกต๊อกช็อปของเราได้เลยนะครับ แอบกระซิบนะครับว่าต๊อกต๊อกช็อปของเราเนี่ยมีของแถมเพียบคุ้มกว่าเดิมแน่นอนครับ